วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านที่คลาน
สวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์ไทยนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายนพอดีนะครับก็สวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์ไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้เป็นวันหยุดยาวตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับแต่วันศุกร์ไม่ใช่วันหยุดหยุดตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเป็นวันที่รัฐบาลประกาศหยุดสงกรานต์ก็คนไทยก็เดินทางออกกันมาจริงๆแล้วคนไทยนะบอยนะ
ครับครับ
ก็หยุดกันมาตั้งแต่วันจักรีวันที่ห้าที่หกที่เจ็ดวันหยุดราชการแล้วก็แปด เก้าก็ลาก็หยุดยาวมานะก็จนถึงนู่นเลยบางคนก็ลากิจลานู่นลานี่ภาคเอกชนภาคราชการภาคอะไรต่างๆก็ลาหยุดกันมาอย่างยาวนานวันนี้เราต้องใส่เสื้อมันเรียกว่าเข้ายุคเข้าเข้าสมัย
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็วันนี้นั่งคุยกันสองคนพ่อลูกถึงเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ที่จริงแล้วเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับไม่ใช่มีเฉพาะในประเทศไทยประเทศเดียวนะครับมีทั้งในประเทศไทยประเทศสหภาพเมียนมา
เมียนมา ครับ
ประเทศสปป.ลาวมีแน่นอน
ลาวครับ ครับกัมพูชา
นะครับ กัมพูชาแล้วก็มีทั้งในประเทศแม้กระทั่งในประเทศไทยลื้อไทยลื้อก็คือไทยยูนานนะครับก็ดูการรำต่างๆนะครับประเทศอินเดียมีแน่นอนแต่ไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับประเทศโปแลนด์ที่กลุ่มชมิกุสไดกุสเนี่ยเช็กโกสโลวาเกียแล้วก็ยูเครนแต่เขาเฉลิมฉลองกันวันที่
ครับ อืม
สิบแปด เมษายน
ครับ
เราไปคุยกันถึงเรื่องที่ประเทศประเทศชินิกุสไดกุสที่ประเทศโปแลนด์และเช็กโกสโลวาเกีย
ครับ
ยูเครน
ครับ
มันเป็นยังไงนะบอย
ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยครับ เขาเรียก
เออพ่อก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
เอ่อ เท่าที่เข้าใจเขาเขียนว่ามันเป็น Wet Monday ใช่ไหมครับเป็นการเฉลิมฉลองของชาวยุโรป
อ่า เขาใช้น้ำใช่ไหม
ครับ
อ่า
ก็จะจัดใน ขึ้นในวันจันทร์ของอีสเตอร์ ทุกทุก
อืม
ทุกปีครับ
อืม
ตามความเชื่อของผู้ที่ถือศาสนาคริสต์
ใช้ศาสนาคริสต์ด้วยไม่ใช่ศาสนาพุทธใช่ไหม
เอ่อ เท่าที่เข้าใจคือคริสต์นะครับ
อ่า
ครับ
เป็นการสาดน้ำ
เพื่อชำระล้างบาป เพื่อต้อนรับสู่ฤดูใบไม้ ใบไม้ร่วงครับ
อืม
ซึ่งผู้คนเนี่ยส่วนใหญ่จะออกมาสาดน้ำและร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน
อ่า
ก็คล้าย จริงก็คล้าย ๆ วันสงกรานต์เนี่ยครับ แต่อาจจะเกิดขึ้นในช่วง
อ่า
อีสเตอร์พอดี
นี่พ่ออายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ
ครับ
เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะ
ครับ
ว่าเขามีพิธีดังนี้นะในในใน
ในยุโรปด้วย
ด้านตะวันออกตะวัน
นะ
ทางยุโรปตะวันออกนะเพิ่งจะรู้เหมือนกันนะพ่อนี่โง่มานานเลยนะ
ครับ ครับครับ
ไม่น่าเชื่อนะแต่ประเทศอินเดียนะเขาก็มีเทศกาลสงกรานต์อันนี้เรารู้มานานแล้ว
ครับ
ก็ในบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วสงกรานต์บ้านเรานะครับท่านผู้ชมครับมันก่อกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย
อืม
แต่เนี่ยไม่ได้เล่นน้ำเหมือนบ้านเราแต่เป็นการสาดสี
ครับ เรียกว่า โฮ Holi ครับ
โฮลี่อ่า
หรือ Holi Purnima
อ่า
นะครับ
ตรงกับวันที่สิบขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ก็ประมาณเดือนมีนาคมเดือนปีที่แล้ว
เดือนสี่ มีนาคม ครับ
แล้วก็เป็นการก้าวย่างเพื่อเปลี่ยนผ่านการจากราศีหนึ่ง
ไปยังราศีหนึ่ง
ปีปียังอีกราศีหนึ่งมันก็คล้ายๆกับคนไทยอ่ะ
อืม
นะปีนักษัตริย์ไทยตามราศีนู่นราศีนี้เป็นการเฉลิมฉลองด้วยการสาดสีไม่ใช่สาดน้ำนะเชื่อกันว่าเป็นการปัดเป่าโชคร้ายให้ออกจากร่างกายทั้งหมดสิทธิ์เนี่ยทีนี้เรามาคุยเรื่องของการสาดสีเนี่ยนะ
ครับ ครับ อืม
การสาดสีเนี่ยนะ
ครับ
พ่อเข้าใจว่าคือพ่อก็ดูเคยดูพวกสารคดีเนี่ยนะ
ครับ
สาดสีเนี่ยเขาสาดสาดสีด้วยการใช้สีแดง
สี
นะใช้สีแดงสาด
ครับ ครับ
ทีนี้การสาดสีเนี่ยมัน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 สาดสีแล้วมันมันมันยังไงไม่ไม่รู้บอยเคยดูไหมสารคดีตรงนี้
ผมเคยเห็นแต่แบบสาดมีสี สีแดง สีเหลือง สีฟ้า ในประเทศอินเดียเนี่ยครับ
เออ เออ
คือเข้าใจ เข้าใจให้มัน เหมือนให้ชีวิตสดใส
เออ
หรือเปล่า ผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับตรงนี้
เออแต่พ่อที่พ่อที่ผมเข้าใจนะครับท่านท่านผู้ชมครับการสาดสีเนี่ย
อืม
เป็นการสาดสีแต่ภาษาไทยบอกสาดสีเนี่ยนะ <coughs> โหสาดสีคือการใส่ร้ายเลยนะ
ใส่ร้ายด่ากันเนี่ยแหละครับ ครับ
แต่การใช้น้ำเนี่ยการเป็นการล้างคราบสกปรกเป็นการล้างความชั่วร้ายออกจากร่างกาย
ครับ ครับ
แต่อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาของคนเนี่ยนะ
ครับ
การการสาดสีเนี่ยก็คือเป็นการเรียกว่าเป็นการสีสีที่ไม่ดีให้ออกไปเอาสีสดๆใสๆเข้ามา
ครับ เข้าไปครับ
ให้ให้เกิดความสดใสซาบซ่า
ครับ ผม ผมก็เข้าใจประมาณ ประมาณอย่างงั้นน่ะครับ
อ่าอันนั้นคือเรียกว่าของอินเดีย
ครับ ของอินเดียครับ
เออเป็นการสาดสีนะครับแต่มันเกิดในช่วงของเดือนมีนาคม
ครับ
นะอย่างไรก็ตามที่ไทยลื้อนะครับก็คือทางด้านเหนือของประเทศไทยซึ่งก็ใช้ภาษาไทยเหมือนกันแต่ไทยออกจะเพี้ยนๆนิดๆหน่อยๆ
ครับ ครับ อยู่ใน
นะ สิบสองปันนา
สิบสองปันนาครับอยู่ในมณฑลยูนนานครับ
อ่า
ทางตอนใต้ของทางประเทศจีน
อ่า อ่า
ครับ
ทีนี้เขาบอกว่าอะไรนะด้านจัดสงกรานต์กันเนี่ยวันที่สิบสามเหมือนกัน
เหมือนเหมือนกันครับ
ถึงสิบห้าเนี่ยเป็นการอันนี้ของสิบสองปันนา
อืม ครับ
จุดเด่นของการแข่งขันมีอะไรนะ
ก็แข่งขันเรือมังกรเต้นรำนกยูงอะครับ
อ่า อ่า
อืม
มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากหลั่งไหลเข้าร่วมงานนะเห็นบอกคนไทยก็ไปเที่ยวเหมือนกันนะ
ครับ อืม
คือเรียกว่าอยากหนีจากเมืองไทยนะ
ครับ
ขึ้นไปเที่ยวตรงนั้นเนี่ยเพราะอุณหภูมิยังเย็นอยู่
ครับ
อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีสิ่งแวดล้อมในให้เป็นอย่างดีสำคัญสุดคือยังพูดภาษาไทยได้ด้วย
อืม อืม
นะแล้วก็ชนเผ่าไทยในเวียดนามเชื่อว่าโลกมีเทพเจ้าหลายองค์
ครับ ครับ
และมีประเพณีการบูชาบรรพบุรุษเนื่องจากมีชีวิตความผูกพันกับเกษตรกรรมมีประเพณีการไปเอาน้ำในคืนส่งท้ายปีเก่าเทศกาลรับเสียงร้องต้อนรับปีใหม่
ครับ
เทศกาลขอพรขอฝนฉลองความอุดมสมบูรณ์
ครับ
อีกหลายเทศกาล
อืม
สิบสองปันนาเนี่ยพ่อไม่เคยไปแต่พ่อไปที่คุนหมิง
ครับ
คุนหมิงก็มีการเฉลิมฉลองนะ
ครับ
ก็นับถือศาสนาพุทธเหมือนกัน
อืม
แล้วก็คนรู้สึกว่าคนไทยใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ก็มาทำงานในเมืองไทยเยอะเหมือนกัน
โอ้เยอะมากครับ
แล้วก็เขาก็เล่าให้ฟัง
ครับ
ว่าเทศกาลสงกรานต์ของเขาเนี่ยเขาก็มีพิธีสาดนงสาดน้ำอะไรต่ออะไรต่างๆแล้วก็
ครับ
เคร่งครัดมากนะทางศาสนาพุทธนะ
ครับ
พอบางทีเจอห้องพระที่บ้านเราเนี่ยนะเขาก็จะกราบไหว้ต่างๆก็จะสวดมนต์แต่วิธีการสวดมนต์ของเขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสวดมนต์คล้ายๆกับแบบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเขาจะต้องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ ครับ
อะไรเขาจะเพี้ยนจากประเทศไทยแต่หลักการคืออะไรนะแม่
อืม ครับ เหมือน ก็เหมือนคล้าย
คือการพุ่งเป้าไปที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ๆ อา ครับ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
อันนี้ก็คือของที่ชาวไทยลื้อสิบสองปันนา
ครับ
ทีนี้มาสู่ที่ประเทศเอาประเทศเมียนมาประเทศเพื่อนบ้านเราดีกว่า
ครับ
เทศกาลสงกรานต์เมียนมาเป็นไงเขาเรียกอะไรนะ
เรียกว่า ตะจานครับ
อ่า
ซึ่งมาจากภาษาบาลีว่าแปลว่าสงกรานต์
อ่า นี่คือพม่านะตามรูปเนี่ยนะ
ครับ ครับ
อ่า
ซึ่ง ซึ่งหมายถึงกะ เป็น อ่า เป็นช่วงที่เป็นการโคจรของดวงอาทิตย์เนี่ยครับ
อืมเดี๋ยวดูเขาลำนะดูเขาลำเดี๋ยวบอยบอยดูนิดนึงดูการเขาลำนะ
จากจากราศีมีน ครับ
ก็ลำก็ไม่เหมือนเมืองไทยนะ
ก็คล้าย
อ่า
คล้าย คล้าย ๆ ครับ แต่ของเราอาจจะละเอียดอ่อนมากกว่า มีความชะเมียดชม้อยมากกว่า
อ่าอ่า อ่าชมชม้อยอ่า
ครับ นะครับ ก็
เปลี่ยน
เมื่อ เมื่อกี้เราพูดถึงสง สงกรานต์นะครับ ก็คือตะจานเนี่ยครับ แปลว่าเป็นภาษาบาลีเรียกว่าสงกรานต์นะครับซึ่งหมายถึงการโคจรของดวงอาทิตย์จากราศีมีนสู่ราศีเมษ
อืม อ่า
นะครับ ถือเป็นเทศกาลปีใหม่ ซึ่งโดยทั่วไปจะเกิดตั้งแต่
เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อวานนี้สิบสอง
สิบสองเมษาถึง สิบหก เมษา
อืม
นะครับ ซึ่ง
สาดน้ำ
สาดน้ำเล่นกันทั่วไป แต่วันที่ สิบเจ็ด อะครับ ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่
อ๋อวันที่สิบเจ็ดเลยนะ
ของ ของเมีย ของที่เมียนมาครับ
แล้วก็เดินทางไปเมืองไปเยือนเมียนมามีกำหนดมาตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสิบหกเป็นวันหยุดราชการแต่ปัจจุบันได้ขยายวันหยุดราชการไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองเมษายนเลยนะ
นะครับ อืม ครับ ครับ
เป็นวันหยุดติดต่อกันยาวนานถึงสิบวัน
ครับ
ขนมประจำเทศกาลเมียนมาคืออะไรนะ
เอ่อ ขนมต้ม
ขนม หรืออะไรนะ
ม่งโลเยบ่อครับ
เออและมีดอกประดู่หรือดอกประเดาเป็นดอกไม้ประจำเทศกาล
ประดู่หรือ ปะดาว ครับ
ซึ่งคนคนเมียนมาเนี่ยนะท่านผู้ชมครับ คนเมียนมาเวลาเห็นต้นประดู่นะเขาจะเก็บไอ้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 ที่เป็น
ครับ
<coughs> เป็นก้านยาวๆที่หลังออกดอกเลยนะเขาเป็นก้านยาวๆเนี่ยเขาจะเอามาทุบนะแล้วพ่อก็ถามว่าเอ้ยเอาเอาเอาไปทุบไปทำอะไรเนี่ยเขาบอกเขาจะเอาเม็ดข้างในเนี่ยนะเข้ามาตำ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็มาตำเอามาสมกับไอ้เนี่ยไอ้ที่ที่ทาหน้าเนี่ย
อืม
นะทาทาหน้าเนี่ยเขามาผสมแล้วก็บางคนก็เอามาผสมใส่นงใส่น้ำใส่ยาเยอะอะไรต่างๆเขารับประทานนะก็ไม่รู้เป็นประโยชน์อะไรแต่พ่อก็ไม่เคยคือไม่กล้ารับประทานนะ
ครับ อืม ครับ อืม
เราก็กลัวอย่างไรก็ตามเนี่ยแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยชาวเมียนมาเนี่ยนะเขาก็จะเล่นน้ำกันอย่างนุ่มนวล
ครับ
มาไม่เหมือนเมืองไทยในอดีตเราโอ้โหสาดน้ำกันโครมคาม
ครับ
นี่นะเขาเล่นกันแบบนุ่มนวลมีการเพียงประพรมน้ำจากขันเงินด้วยใบว่า
อืม
ซึ่งเป็นไม้มงคลใบว่าเนี่ยนะแต่ต่อมาระยะหลังมีการสาดน้ำโอ้โหละทีนี้เริ่มเล่นแรงละ
อืม ครับ
เล่นน้ำตลอดทั้งอะไรนะห้าวันใช่ไหม
ครับ
อ่า ก่อนขึ้นวันปีใหม่แต่ทางการเมียนมาสั่งห้ามเด็ดขาดเรื่องการเล่นน้ำที่รุนแรง
ครับ อืม
มีการกำหนดโทษหนักถึงจำคุกและเคยพบว่ามีผู้กระทำความผิดถูกประจาน
ครับ
โหหน้าหนังสือพิมพ์บอกถึงชื่อพ่อแม่ผู้กระทำความผิดให้รับรู้ทั่วประเทศอย่างไรก็ตามเทศกาล
อืม
ของประเทศเมียนมาเป็นไงนะพิธี เป็น มงคล
ครับ ก็มีการเข้าวัดทำบุญน่ะครับถือศีล
อืม
สรงน้ำพระพุทธรูป สรงน้ำ อ่า พระเจดีย์ แล้วก็ ช เหมือน เหมือนคนไทยอะครับ มีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
มีงานฉลองรื่นเริงในโอกาสขึ้นปีใหม่ตามประเพณีครับ
ทีเนี้ยเอาละถามว่าเพราะ ไม่ เคยไปประเทศสหภาพเมียนมาหลายครั้ง
ครับ ครับ
บอยก็ไปด้วย
ไปครับ ไปครับ
แล้วไปชเวดากองเราไปเมืองหงสาวดี
ครับ ครับ
หลายครั้งนะนุ่งสลงสโลกันนะ
ครับ ครับ
ประเทศเมียนมาเป็นประเทศที่ชาวเมียนมาเนี่ยโอ้โห
อืม
นับถือศาสนาพุทธมากนะ
ครับ
ไปเดินจงกรมที่ชเวดากองนะครับแล้วก็โอ้โหเดินจงกรมชเวดากองที่สามรอบเลยนะ
ครับ
หอบแฮกเลยนะเพราะไกลมากแล้วก็ชาวเมียนมาเนี่ยโอ้โหนับถือศาสนาพุทธมากนะ
ครับ ครับ
แล้วเราเคยไปบริจาคพระพุทธ พระพุทธีนะเป็นพันรูปเลยนะ
เป็นพันรูปครับ
ที่โรงเรียนสอนพระพุทธศาสนา
ครับ
โอ้โหพระแต่ละองค์พอได้ยี่สิบบาทเนี่ยเท่ากับประมาณสักโอ้โหเกือบจะ
กี่จ กี่จ๊าดจำไม่ได้นะครับ
หลายพันเป็นหมื่นจานเลยนะยี่สิบบาทเท่านั้นนะพระก็จะดีใจมากแล้วก็เรียกว่าเป็นประเทศที่ต้องเรียนตามตรงนะยากจนมาก
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างไรก็ตามนะครับประเทศสหภาพเมียนมาเนี่ยวันนี้ก็ มีปัญหามาก
ครับ
มีปัญหาในเรื่องของสงครามสงครามอะไรต่างๆมากมายแล้วก็เกิดปัญหาเรื่องของแผ่นดินไหวที่กรุงมันดาเลย์
ใช่ แผ่นดินไหว ครับ ใช่
เราก็พยายามที่จะช่วยเหลือ
ครับ
ในเรื่องของอุทงอุทิศต่างๆก็เรียกว่าสงสารนะครับประเทศสหภาพเมียนมา
ครับ อืม
ประเทศสุดท้ายก่อนมาถึงประเทศไทย
ประเทศลาวครับ
ในเรื่องของประเทศสาธารณรัฐประชาชนประชาธิปไตย ลาว
ลาวครับ
สปปลาว
ครับ
งานในลาวนี่คืองานบุญปีใหม่
บุญปีใหม่ ครับ
นะครับลักษณะพิธีกรรมเป็นไงนะบอย
ก็จะจัดขึ้น อ่า สามวันครับ คือตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก เมษายนครับ
อืม
ซึ่งจะประกอบด้วยวันที่ สิบสี่ ครับ ก็จะเป็นวันสังขารล่วง
ล่วง
นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นวันที่ทำความสะอาดบ้านเรือน เพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปและรับสิ่งใหม่เข้ามา
อืม
วันที่ สิบห้า คือวันเนานะครับ เป็นวันครอบครัว
อืม
ซึ่งญาติพี่น้องจะต้องมารวมตัวกันเพื่อบายศรีสู่ขวัญให้ผู้ใหญ่
อืม
นะครับ วันที่ สิบหก ซึ่งขึ้นตรงวันปีใหม่ของลาวเนี่ยหรือวันสังขารขึ้น
อืม
นะครับ จะมีการบาย บายศรีสู่ขวัญอวยพรซึ่งกันและกัน
คล้ายๆวันเถลิงศกของบ้านเราเนี่ยแหละ
ครับ รวมถึงส่งน้ำพระ แห่นะ
ตรงแต่ของของเขาตรงวันที่สิบหกแต่เราวันที่สิบห้า
ครับ ครับ
มีการบายศรีสู่ขวัญ
อวยพรซึ่งกันและกัน รวมถึงมีการส่งน้ำพระและการแห่นางสังขาร ซึ่งก็คือนางสงกรานต์นั่นแหละฮะ
อืม
ของ ของ ของประเทศลาวนั่นเอง
มีการสาดน้องสาดน้ำกันถนนนี้เนี่ยนะเป็นถนนที่พ่อเนี่ยก็เคยไป
ครับ
เรียกว่าตักบาตรพระหรือจกจกข้าวเหนียวถวายพระนะประเทศที่ประเทศสหภาพสปปลาวเนี่ยนะ
ครับ
พ่อก็ไปมาหลายครั้งทั้งหลวงพระบางทั้ง
ครับ
ประเทศ ที่เวียงจันทร์มาแล้วส่วนสุวรรณเขตยังไม่เคยไปที่ก็จะเรียกว่า
ครับ
เขตนิมนต์พระขึ้นเสลียง
ครับ
นะคนคนสปปลาวเนี่ยจะนับถือศาสนาพุทธมากเนี่ยก็มีนะทั้งพระพระรามพระอะไรต่ออะไรต่างๆมากมายทีเดียวเนี่ยนะครับประเทศกัมพูชาประเทศอีกหนึ่งประเทศก่อนมาถึงประเทศไทยเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกสุดท้ายไปเข้าสู่ประเทศประประเทศประเทศไทยเทศกาลสงกรานต์ในกัมพูชา
อืม
เทศกาลเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ
โจชนำทะเมย
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ของกัมพูชานะครับก็จะเช่นเดียวกัน
อืม
สาม วันครับ
อ่า
ก็คือวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก นะฮะ
อ่า
ซึ่งเป็นช่วงที่เสร็จสิ้นฤดูเก็บเกี่ยว
ตั้งแต่พรุ่งนี้ถึงสิบหกอ่า
ครับ นะฮะ ซึ่งจะตรง ตรงกับช่วงเสร็จฤดูเก็บเกี่ยวพอดีของทางกัมพูชานะฮะ
อ่า อ่า
ซึ่งทางเกษตรกรเนี่ยก็จะถือว่าตรงนี้จะมีความสุข เตรียมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึง โดยการเตรียมอาหงอาหารทำความสะอาดสะอาดบ้านเรือนนะครับ
อ่า อืม
แต่งตัวด้วยดอกไม้และเครื่องหอมจัดโต๊ะบูชาก่อนขึ้นปีใหม่
เหมือนคล้ายๆตรุษจีนเลยนะ
คล้ายๆครับคล้ายๆ
ทำความสะอาดบ้านเรือนเรียกว่าแล้วจัดเตรียมอาหารก็เหมือนคล้ายๆประเทศประเทศ
ครับ
คนจีนเนี่ยนะ
ครับ
จัดเตรียมทำความสะอาดบ้านเมืองแต่งด้วยดอกมงดอกไม้เครื่องของเครื่องเครื่องหอม
ครับ
แล้วก็จะเหมือนกันเนี่ยนะวันมหาสงกรานต์ก็คือสิบสี่เมษา
ครับ
วันเนาก็คือสิบห้าเมษาวันเริ่มศกใหม่สิบหกเมษาแต่ของไทยเนี่ยก็คือสิบห้าเมษา
ครับ คล้ายๆกัน ครับ
นะเทศกาลอันนี้ก็ถือว่าวันหยุด <coughs> เป็นวันหยุดยาวของชาวกัมพูชาคล้ายๆประเทศไทยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับเดี๋ยวพักสักครู่เรามาติดตามว่าสงกรานต์
ครับ ครับ ครับ
วันนี้เราอุทิศให้กับในเรื่องของเทศกาลสงกรานต์
ครับ
ซึ่งเป็นเทศกาลของชาว ในเอในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แม้กระทั่งมาเลเซีย
ครับ
ชาวพุทธก็มีเทศกาลสงกรานต์เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ในขณะเดียวกันไม่น่าเชื่อนะที่ประเทศโปแลนด์ที่ประเทศ เชโกสโลวาเกีย
ครับ
ก็จะมีเทศกาลสงกรานต์เหมือนกันเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับมาติดตามเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยพักสักครู่ครับ
ครับ
บอยเชื่อไหม เพลงนี้พ่อฟังตั้งแต่พ่อเด็กๆนะ
ครับ
ร้องโดยวงอะไร
ไม่ ไม่ทราบครับ
สุนทราภรณ์
อ๋อ ครับ ๆ
นะเป็นจังหวะที่คลาสสิกมาก
อะฮะ
เวลาฝรั่งฝรั่งมาที่ถนนข้าวสารหรือมาเมืองไทยเนี่ยตอนนี้นักท่องเที่ยวมาตั้งแต่วันที่เจ็ดที่แปดเมษายนและและเรียบร้อยแล้วนะมาเนี่ยเนี่ยนะ
ครับ
นะแล้วก็อันนี้เป็นคนรุ่นใหม่แต่ทำนองร้องเสียงเนี่ยนะยังเรียกว่า อนุรักษ์
อืม
เสียงอย่างเดิมแล้วก็เรียกว่าไพเราะสนอหูมากเวลาฟังแล้วอะไรรู้ไหมเหมือนฝรั่งเนี่ยนะฝรั่งมาถึงก็อย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยเนี่ยท่านผู้ชมครับกลับมาที่ภาพผมนิดนึงครับเนี่ยฝรั่งยังรำแบบนี้เลยนะ
ครับ อืม อืม
แล้วรำแบบคนไทยนะต่างจังหวัดต่างจังหวัดบอยรำเป็นไหมรำวงเนี่ย
ครับๆพอ พอ พอ พอได้ครับ พอได้ครับ
<laughs> ไหนอีกทีได้อีกทีดิ
ครับๆ ก็ ป ประมาณอย่างงี้ครับ <chuckles>
<laughs> พ่อก็ยังพอรำได้บ้างเนี่ยเพลงรำวงเนี่ยเป็นเพลงที่คลาสสิกมากพอฟังแล้วเกิดอารมณ์คึกคักสนุกสนาน
ครับ ครับ ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับเทศกาลสงกรานต์ไทยปีนี้
ครับ
นางสงกรานต์ชื่อว่าอะไรนะบอย อยากให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักบ้าง
ทุ่งสะเทวีครับ
อ่า
ครับ
ทรงพาหุรัต
ทรงพาหุรัด
อ้าว
ทัดดอกทับทิมครับ
อืม
เสด็จ ไสไสไสยาสน์หลับเนตรมาเหนือหลังครุฑเป็นพาหนะครับ
สายญาติ ที่พ่อให้บอยอ่านเพื่ออะไรรู้ไหมเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะได้อ่าน
ครับ
ศัพท์โบราณไทยได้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 สะดวกได้คล่องแคล่ว
ครับ ครับ จริงๆ
วันมหาสงกรานต์คืออะไร
จริงจริง ๆ อ่านได้ครับ แต่มันไกลครับเริ่ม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 แก่ครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเรา อ่านหลักๆเอออะไรนะอีกทีนะ
รเริ่มแก่ครับ
โอ้โห
ครับ
เพิ่งเด็กๆอยู่หลายแต่อ่าอีกทีได้ทางวันมหาสงกรานต์ทางจันทรคติเนี่ยต้องกับสิบวันอาทิตย์แรมหนึ่งข้ามเดือนห้า
สายตายาวครับ ครับ
ที่นางสงกรานต์ทรงนามว่าทุงสะเทวีทรงพหุรัตน์
เทวี ครับ
ทัดดอกทับทิมอาภรณ์ด้วยแก้วอะไร
ดอกทับทิม แก้วปัทแก้วปัทมราช
อ่า
ภักษาหารอุทุมพร เอ่อ หรือวงเล็บมะเดื่อเนี่ยครับ
อ่า
พระหัตถ์ขวาทรงจักร
อืม
พระหัตถ์ซ้ายทรงขลัง
อืม เสด็จอะไร
เสด็จไส ไส
ญาติ
ไสยาสน์หลับเนตรมาเหนือหลังครุฑเป็นพาหนะ
อืม เนี่ยเนี่ยสอนไวยากรณ์ไทยนะเนี่ย
ครับ
<laughs> อ่า เหนือหลังครุฑเป็นพาหะ
ครับ
นะเอาละวันศุกร์เนี่ยเป็นวันธงชัย
ครับ
เข้าใจไหมคำว่าวันธงชัย
เป็น
วันศุกร์เป็นวันเดียวกันคือธงชัยและอธิบดี
วันนัด ครับ
เป็นวันที่คนไทยจะประกอบพิธีจะออกรถออกลาขึ้นบ้านหมงบ้านใหม่ก็จะเอาวันธงชัยและวันอธิบดีส่วนวันพฤหัสเนี่ยเป็นวันอุบาท
อืม ครับ
วันอาทิตย์เป็นวันโลกาภินาศเขาจะไม่ทำพิธีพิธีดีๆอะไรทั้งสิ้นเขาไม่
อืม ครับ
เขาห้ามทำ
ครับ
ทีเนี้ยวันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยคือเกณฑ์ทันสาหารได้เศษหกชื่อลาภะนะเข้ากล้าในภูมินาจะได้ผลเก้าส่วนธัญญาหารพระอาหารต่างๆต่างๆพูดกันง่ายๆคือ
อืม
ปีนี้เขาบอกว่าเอาหงอาหารมัจจะมังสาหารจะบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์
อืม
ประชาชนทั้งหลายจะเป็นสุขสมบูรณ์คือปีนี้อยู่ที่เรียกว่าน้ำจะมากนะ
อืม ครับ
ก็อยู่ที่ศรัทธาและความเชื่อของของผู้คน
ครับ
ว่าจะจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
ครับครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วนะมักมักจะเรียกว่าจะเป็นจริงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเป็นนางเป็นนางทุงสะเทวี
อืม ทุ่งสะเทวีครับ
เสด็จสายญาติสายญาติแปลว่าอะไร
<coughs> เนี่ยครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอ่านของนี้
สายญาติแปลว่านอน
ครับ
พระพุทธสายญาติเป็นพระเป็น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 เรียกว่า คือ
เนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
นางสง
เดี๋ยวขออ่านดีกว่าครับพ่อ การที่ทุ่งสะเทวีเนี่ยครับ หรือนางสงกรานต์ทรงถือจักรและสัง
อ่า อืม
ซึ่งเป็นเครื่องหมายครับ แห่งพระวิษณุหรือพระนารายณ์นะครับ
อ่าอ่า
แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจในการปกป้อง อ่า คุ้มครองมนุษย์
อ่า
ส่วนการเสด็จมาบนหลังครุฑสัตว์พาหนะของพระนารายณ์นั้นเนี่ย
อ่าอ่า
ยิ่งเสริมความเป็นสิริมงคลและแสดงถึงพระ
อืม
อ่า พลังอำนาจที่จะช่วยปกปักรักษาประชาชนให้อยู่เย็นเป็นสุขครับ
อืมอืมนั่นแหละ
แต่นอก นอกจากนี้การที่นางสงกรานต์เสด็จมาในอิริยาบถที่ ที่พ่อบอกเมื่อกี้ครับ อ่า สายยานหลับพระเนตรอาจตีความในปีนี้บ้านเมืองจะสงบสุข
อ่า
นะครับ ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงหรือภัยพิบัติที่รุนแรงมากมากนัก
โอเคจะอุดมสมบูรณ์
ครับ
นะแล้วก็ตีความว่าบ้านเมืองจะสงบสุขอย่างที่บอยได้เล่าให้ฟังเนี่ยนะ
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับก็เรียกว่าประวัตินางสงกรานต์เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นวันหยุดยาวครับตั้งแต่วันที่
อืม
สิบสามถึงสิบหก
ครับ
เมษายน
ครับ
วิธีพิธีการในในอดีตเนี่ยนะโอ้โหจะสาดน้ำสาดน้ำกัน
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันบางคนก็โหเล่นสกปรกมาก
ครับ
ในน้ำนี่ก็จะใส่ ยามอง
ครับ
พอสาดแล้วไปโดนหน้าโดนตาเนี่ยโอ้โหแสบตามาก
แปด ครับ
บางคนก็ใส่น้ำแข็งเป็นก้อนๆเลยนะสาดโครมหัวนงหัวโนกันเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ ใส่ด้วยแป้งดินสอพอง
ดินสอพอง ครับ
รู้จักไหมดินสอพอง
รู้จักครับ
อ่าบอยเคยเล่นเนี่ยสมัยก่อน
เคยเล่นครับ ครับ ครับ
เล่นลึกใส่ ถังน้ำถังน้ำมันใส่น้ำเต็มถังไปกันพี่น้องสามคน
ครับ ครับ
มีปู่เนี่ยขับรถให้แต่พ่อไม่ได้นั่งไปด้วยโอ้ไปที่เชียงมงเชียงใหม่สาดน้องสาดน้ำกัน
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีการบางทีพี่เราเนี่ยคนโตเนี่ยอายุสี่สิบกว่าแล้ว
ยัง ยังเล่นอยู่ครับ
ยังเล่นกันอยู่
ครับ ผมนี่เลิกเล่นไป ยี่สิบ ปีแล้วครับ
ไม่ถึงสิบกว่าปีเองสิบกว่าปีเดี๋ยวนี้คนเด็กคนไทยนะวันวันสงกรานต์เนี่ยผมก็จะโบกมือไม่เอานะโบกมือไม่เอานะรีบปิดกระจกเลยโครมเต็มรถเลย
หือ ครับ ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็มีกฎหมายนะเขาบอกว่าห้ามใส่ยาหม่อง
อืม
ห้ามอันนั้นก็จะปะเดี๋ยวนี้วิธีการวันสงกรานต์เนี่ยนะ
ครับ ครับ
เราก็จะรดน้ำดำหัวด้วยผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ถ้าปู่ย่าตายายยังมีชีวิตอยู่ก็จะขอพร
ครับ ครับ
นะด้วยการรดน้ำที่มือแล้วก็ล้างมือที่เท้าแล้วก็จะเรียกว่าเอาน้ำพรมที่บ่า
ครับ อืม
แล้วหรือผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือที่มีพระคุณกับเราเราก็จะขอพร
ครับ ครับ
นะแล้วก็ส่วนในเรื่องของเพื่อนของฝูงก็จะเรียกว่าเอ้ยขอสาดน้ำหน่อยนะ
ครับ
สาดน้ำเขาไม่ได้สาดน้ำเราก็จะลดลดกันธรรมดา
ครับ
ก็ถือเป็นประเพณีวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทย
ครับ
แล้วก็การเล่นสงกรานต์ในสมัยนี้เนี่ยจะไม่ดุเดือดเหมือนสมัยก่อนแต่ถ้าจะดุเดือดกันจริงๆเนี่ยนะต้องไปนู่นที่เชียงใหม่
อืม อืม
ที่ทางลำปูนลำพูนลำปางทางภาคเหนือก็จะสาดนงสาดน้ำกันลดลาอะไรต่างๆเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมอากาศร้อน
ครับ ครับ
อากาศร้อนก็คนจะนุ่งกางเกงขาสั้นแล้วก็จะส่วนใหญ่จะไปก่อเจดีย์ทราย
ครับ ครับ
นะคู่รักคู่สาวเนี่ยเมื่อกี้พ่อก่อนจะขึ้นตึกมาเนี่ยพ่อก็เรียกว่า
อืม
ตักน้ำจากจากกระบอกเล็กๆเนี่ยแล้วก็หยิบน้ำมนต์มาเนี่ยเนี่ยอยู่ในกระบะนี่อย่างเงี้ยนะอยู่ในนั่นแหละแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็จะนั่นสาดน้ำพระพุทธสีหิงอย่างเงี้ยนะที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยนะก็ก็จะแห่พระอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะรดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่แบบเนี้ยแล้วก็จะขอพรถือว่าผู้อาวุโสครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลายถ้าจะสาดน้ำก็จะสาดกันแบบนี้ยิ่งฝรั่งมังค่ายังมีปืนฉีดน้ำโอ้ฉีดกันแบบโอ้รุนแรงเลยเนี่ยนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็นปกติแล้วก็ถ้าจะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะรดน้ำพระแบบนี้กันรดที่รดที่บ่าสองบ่าแล้วรดรดที่มือได้ทั้งหมดสามครั้ง
ครับ
อันนี้ก็เป็นประเพณีอันสวยงามที่จะอนุรักษ์เอาไว้ของของของคนไทย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามแล้วก็เป็นลดความร้อนแต่ปีนี้อากาศแปลกนะ
ครับ
ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่แล้วก็บางทีส่วนใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่แม้กระทั่งเด็กๆเนี่ยก็จะเข้าวัดเข้าวาไปขอพรจากพระ
อืม ครับ
แล้วก็ขอให้ปีนี้ก็เรียกว่าเป็นปีแห่งความเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ก็ขออวยพรนะครับให้ครอบครัวของทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทั้งหลายเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองแล้วปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปสู่ สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า นะครับมีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ
อายุมั่นขวัญยืนเดินทางไปสารทิศใดก็ขอให้แคล้วคลาดจบจากพวงภัยอันตรายต่างๆทั้งปวงทั้งบอยและครอบครัวแล้วก็พี่น้องทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็
ครับ
Happy สงกรานต์ Day แล้วก็ทีมงานของพวกเราทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเครือเจริญโภคภัณฑ์เครือทุกเครือคนไทยทุกคนและชาวต่างชาติทุกคนสงครามสงบสุขครับการของการค้าเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขความเจริญพบกับผมและเจ้าบอยใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ Happy สงกรานต์ Day Happy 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 ครับขอบพระคุณครับและสวัสดีครับ